อาชีพแม่ค้าขายลอตเตอรี่ ก็อาศัยดวงปานคนซื้อลอตเตอรี่เด้อพี่น้อง <laughs> อืม ทำท่าว่าสิขายหมด แต่ฝนก็ดันมาตก สิเบิดให้บ่บุ ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้ว เบิ่ง ฟ้า ก็ยังเป็นน้ำอยู่ บ่รู้ว่าสิตกฮอดตอนใด อืม อะ มีรถมาจอด แต่บ่รู้สิแม่นลูกค้าบ่ แม่ค้าสิขายเทแล้วเด้อ คันแม่นลูกค้ามา อื้อหือ สิมีผู้ใดใจดีมาเหมาบ่น้อ <laughs> ที่เหลืออยู่คือกำไร ถ้าขายบ่เบิดมื้อนี้ก็ คือว่ากำไรบ่มี เสียงยาวมีลูกค้ามาต้องไปดูก่อนนะคะ โอ้ย ก็ยังดี ที่มีลูกค้าแวะมา นี่แหละค่ะ มาลุ้นสี่โมงแลงกัน ว่าสิเบิดบ่ ค่ะ แต่ละอาชีพมีความเสี่ยง ของแต่ละอาชีพแตกต่างกันไป อู้ นั่นน่ะ แม่นลูกค้าข้อยบ่น้อ แม่นแหน่แม้ แม่นแหน่แม้ เอาบ่แม่นซ้ำ ลูกค้าบ้านเพิ่น โอ้ ความเสี่ยงของแม่ค้าลอตเตอรี่คือ เป็นสินค้าอายุสั้น หมดอายุแล้วก็หมดเลย ลุ้นเองค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็รอลุ้นสี่โมงแลง สิมีรางวัลท่ามกลางสายฝนไหม ขอบคุณค่ะ